แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราจะมาอัปเดตตารางการโอนเงินพรุ่งนี้ สาม กลุ่มเปราะบางเงินจะเข้านะคะ เราจะมาอัปเดตกันว่าในต้นปีนี้ สาม กลุ่มเปราะบางยังได้รับการช่วยเหลือเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นมานะคะ สำหรับเงินช่วยเหลือ สาม กลุ่มเปราะบาง ซึ่งเป็นสวัสดิการจากภาครัฐยังคงโอนช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ได้แก่เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการ โดยในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้กรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ มาย้ำเตือนสำหรับ สาม กลุ่มเปราะบางสำหรับรายละเอียดกันนะคะ เริ่มที่กลุ่มที่หนึ่ง เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด โดยเงินจะโอนเข้าบัญชี พร้อมกันทั้ง สาม กลุ่มนะคะ เงินอุดหนุนบุตรหรือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เป็นโครงการของกรมกิจการเด็กและเยาวชนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระในการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจากพ่อแม่ผู้ปกครอง โดยมีเงื่อนไขสำคัญก็คือต้องเป็นเด็กที่มีสัญชาติไทย อาศัยอยู่กับบิดามารดาหรือผู้ปกครอง ที่ครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี โดยจะได้รับเงินอุดหนุนบุตรตั้งแต่แรกเกิด จนอายุครบ หก ปี จำนวน หกร้อย บาทต่อคนต่อเดือน และไม่จำกัดจำนวนบุตรนะคะ กลุ่มต่อมาก็จะเป็นเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เพื่อเป็นเงินช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตในแต่ละเดือนนะคะ โดยยังคงรับเป็นแบบขั้นบันไดสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะคะ ช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับ หกร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีก็จะได้รับ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ กลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นเบี้ยผู้พิการ ผู้พิการทุกคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการมีสิทธิ์ลงทะเบียน ขอรับเบี้ยความพิการได้เงินกันคนละ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ โดยมีเงื่อนไข ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็จะได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน และเด้งที่สอง หากเป็นคนพิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะสามารถกดเพิ่มจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอีก สองร้อย บาทต่อเดือน รวมได้รับรายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ นี่คือตารางการโอนเงินสำหรับ สาม กลุ่มเปราะบางในวันพรุ่งนี้ เงินจะเข้าบัญชี เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ